อ่ะ ทางด้านมุมแดงนี่โบเล่า มุมน้ำเงินบอกช่วยพอไม่ยังแต่ว่าโบเล่าได้ด้วยกันนะครับนี่ทางดาบเทวดาว่ายังไงนี่เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเป็นมวยที่ถอยไม่เป็นจริงๆนะครับนี่ด้านมุมแดงนี่อายุวะ ลองลองลองเปาะเปาะดูซะก่อนนะครับนี่ ยอดอาวุธก็บอกว่าลองเชิงดูก่อนแม่ถีบขวาโดนเย็บมา ถีบขวาเหมือนกันนะครับนี่เป็นการลองเชิงนะครับนี่มวยคู่นี้นี่ชกห้ายกนะครับนี่คอยฟังเสียงนะครับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับนี่ นี่นะครับนี่จะเตะตามถ่วงแบบไหนกันดีนะครับนี่ ยอดเทวดาไว้ยังไงยอดเทวดานี่ยังเดินหาเหมือนเดิมนะครับผมตั้งแต่ผมดูมาไม่เคยเห็นยอดเทวดาถอยเลย นะครับยอดเทวดาที่เดินหาเหมือนเดิมนะครับนี่ ปาดขวาออกนะครับนี่
แดงเป็นดาบเทวดาครับดาบเทวดา นั่นก็ยอดอาวุธ
เทวดาตัว ก็ดาบเทวดาตัว ไม่บอกผิด ทางด้านดาบเทวดานี่
ดาบเทวดานี่ก็มวยจากหนองบัวบานนะครับรัตนบุรี
ครับมาจากรัตนบุรีนะครับนี่ถีบซ้ายไปนะครับนี่ถีบซ้ายไปดาบเทวดา
ครับวันที่สิบสามพฤษภาคม ครับวันที่สิบสามพฤษภาคมก็มีงานบุญบั้งไฟครับที่หนองบัวบานรายการมวยนัดใหญ่ครับกรรมการจากอ้อมน้อยช่องสามมาทั้งชุดเลย
ดาบเทวดาเตะพับล่างไปเตะพับล่างให้เจ้าแม่โดนคืนด้วยขวาเหมือนกันนะครับนี่
สิบสามพฤษภาคม
ยอดอาวุธนี่ไม่ยอมเหมือนกันนะถึงตัวจะเล็กนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับนี่ผิวคล้ำกว่านะครับ เพราะว่าไปเล่นน้ำทะเลเยอะหน่อย <laughs> นะครับนี่ ดาบเทวดานี่เดินหาเหมือนเดิมนะครับนี่ไม่สนใจหรอกเชือกอยู่ไหนเตะขาดมาหมดไม่รู้กี่เวทีแล้วนี่สำหรับดาบเทวดานี่ เดินขวาเหมือนเดิมนะครับนี่ เมื่อคืนไปใต้เพลงกีซอนด้วยกันอยู่ หาจังหวะเย็บขวาไปเย็บขวาไปหาจังหวะเดินเข้าหา โดนถีบทำลายจังหวะนิดหนึ่งถีบทำลายจังหวะแม่โดนซ้ายไปโอ้ลูกนี้นี่ ได้ไหม ดาบเทวดานี่เดินหาจังหวะ ยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ตอนนี้นี่ โอ้โดนถีบทำลายจังหวะซะก่อนนี่ดาบเทวดานี่เตะวืดผ่านหน้าไป ยอดอาวุธนี่ยังตั้งหลักอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ปลายยกแล้วครับตอนนี้นี่ ตอนนี้อาวุธยังไม่จะแจ้งเท่าไหร่นะครับนี่ยังไม่ออกกันเท่าไหร่เป็นการลองเชิงกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับนี่ หาจังหวะ ตอนนี้ นี่นะครับบทยกที่หนึ่งก็มาดูศรีเกษกับสุรินทร์นะครับรัตนะอำเภอเมือง ของศรีสะเกษนะครับตอนนี้นี่ สูงขึ้นนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับนี่สำหรับมาจากรัตนะนะครับขาวกว่านิดหนึ่งนะครับนี่ แต่ว่าอาวุธที่หลากหลายอยู่ที่น้ำมันมันสังเกตที่ดีนะครับตอนนี้นี่ อาวุธอะไรมีปล่อยออกมาหมดเลยนะครับตอนนี้แต่ว่า เสียนนี่เริ่มชี้ไม้ชี้มือแล้วนะครับตอนนี้นี่ โอ้โหตรงนี้หักศอกซ้ายไปว่ายังไงนี่ ลูกเก่าคือว่าอันตรายสุดของยอดอาวุธเลยนะครับยอดอาวุธที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้เย็บมาแล้วเป็นสิบสิบเข็มเลยนะครับตอนที่ยกประมาณนี้นะครับพี่ ยอดอาวุธนี่เป็นมวยที่ไวมากเลยครับครับพี่ รูดล่างออกมา
ดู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 
ดาบเทวดายังเดินเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นคนที่ถอยไม่เป็นจริงๆนะครับนี่ถอยไม่ได้
เอ้ออกตีนไปก่อนนะตีน
เดินเข้าหาเราหามุมเตะซ้ายไปแม่ดังป้าบเลยทีเดียวนะครับลูกนี้โดนแทงมาคืนเหมือนกันไอ้วัดแม่ลูกนี้นี่ล็อกออกมาหาจังหวะตี หลังหาเชือก
วางไว้
มาเชือกมายังไง ตีไม่ได้นะครับลูกนี้ปั้มกึ่งนะครับออกมากรรมการแยกมากลางเวทีนะครับจังหวะต่อยกัน
จับ
หาจังหวะตบขวาไปแม่ดาบเทวดานี่ตบซ้ายต่อยซ้ายไป ไอ้ว่าหักศอกซ้ายไปโอ้โหลูกนี้สวยงามมาก
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ยอดอาวุธอาวุธเยอะจริงนะเป็นเตะพับล่าง
นับมานับไปนับมานับไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ดาบเทวดานี่ เกรงหมัดไว้ทีเดียวเลยนะครับพี่ต่างคนต่างมีอาวุธลับเป็นของตัวเองอยู่แล้ว หาจังหวะหาจังหวะสับล่างแม่โดนเตะขึ้นซ้ายไป โดนทำกันจริงนะครับพี่อันสองเท่านั้นเองนะครับพี่ขนาดนี้นี่ อันที่สองนี่ ยอดอาวุธว่าไงถีบซ้ายจังหวะจังหวะไปแม่โดนเตะคืนด้วยซ้ายเหมือนกัน โดนเตะคืนด้วยซ้ายว่ายังไงยอดอาวุธ ถอยมากไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับพี่ต้องมีอาวุธออกมาเยอะๆยอดอาวุธว่ายังไงแม่ถีบซ้ายจังหวะจังหวะไม่ได้นะครับพี่ ยังกระชากตัวลงออกมา โอ้โห ดาบเทวดาว่ายังไงโอ้โหลูกนี้นี่สวยงามพี่ ดาบเทวดานี่ คอยดูนี่จะมี ห้อยปูห้อยยางบนนอกเนาะวันนี้เนาะ นะครับนี่ปกตินี่ ยอดอาวุธนี่เป็นมวยศอกแต่ตอนนี้ก็เจอแบบเต็มๆนี่
ลำตัวลำตัว
ศอกเจอศอกประมาณนี้นะครับนี่มวยทำกันจริงๆนะครับนี่เป็นเพื่อนกันแต่ว่าตอนนี้นี่อยู่บนเวทีไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยโอ้ยตรงซ้ายทำไรจังหวะไปไม่ลูกนี้นี่เตะซ้ายไม่ได้
ผู้ไว้ผู้ไว้ลงล่าง
หาจังหวะแม่จังหวะเชือกหักศอกซ้ายไม่ได้นะครับพี่โดนทางด้านยอดวุฒิรูดลงมาแม่กรรมการ หมดยกครับพี่ ทางด้าน ดาบเทวดานี่มุมแดงนะครับพี่โดนล็อกบนแล้วครับพี่ตัวใหญ่โดนล็อกบนไปไงแม่ตีนี่ครับพี่ลูกนี้ยอดอาวุธล็อกบนตีตีเข้าขวาเด็ดเข้าขวาทีหนึ่งเด็ดเข้าขวาทีหนึ่งทำเป็นการดันเข้าเชือกดาบเทวดาหาจังหวะแม่ป้องกันไว้ซะก่อนนะครับพี่ ทำลายจังหวะได้เยอะเหลือเกินแม่ลูกนี้หาจังหวะรวบร่างอีกทีหนึ่งล็อกหาจังหวะเทเทไปครับที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้นี่ ดาบเทวดานี่สามารถพลิกตัวขึ้นมาอยู่บนได้แต่ขอโทษขอโทษไปนะครับพี่ ขอดูกันนะครับตอนนี้นี่พละกำลังยังเยอะอยู่เพิ่งอันสามเองนะครับนี่หกสายไปที่หนึ่งดาบเทวดา ดาบเทวดาเดินมาหาเหมือนเดิมนะครับพี่หาจังหวะ อาศัยช่วงช่วงที่ยาวกว่านะจังหวะแม่หาจังหวะช่วงนี้นี่โดนโอ้โห ลูกนี้นี่ว่าไงยอดอาวุธยอดอาวุธล็อกบนตีตีเข่าซ้ายทีหนึ่งหาจังหวะตีเข่าขวาโดนกันเลยตีเข่าขวาลูกนี้ค้างเลยนะครับพี่ กรรมการต้องแยกออกมาดูก่อนกลางเวทีเพื่อนกลางเวทีว่างั้นเลยเอาใหม่ไว้งั้นนี่ยอดอาวุธว่าไงยอดอาวุธแม่โดนคืนมาด้วยซ้ายเหมือนกันแม่ลูกนี้นี่ต่างคนต่างล้มไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ นี่ละแต่ มันมืนมาเป็นอย่างมันมืน ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับนี่ หาจังหวะแม่ลูกนี้คนหนึ่งต่อคนหนึ่งชกก็แม่โดนทางยอดอาวุธนี่ตีเข่าขวานะครับที่มวยจากศรีสะเกษตีขวาไป ว่าไงทางด้านรัตนะนี่ดาบเทวดาชกซ้ายไม่โดนเตะซ้ายมาหาจังหวะแม่ลูกนี้โดนสับศอกไปโอ้ยขอภาพรีเพลย์หน่อยนะครับพี่แม่ลูกนี้ไม่ได้